กรณีที่เกิดขึ้นพี่อาร์ตอยากมีอะไรอยากชี้แจง
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ คณะสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ครับวันนี้ ผมขอมากล่าวในสิ่งที่ผมได้ทำลงไปนะครับ การใช้คำพูดของผมในสื่อออนไลน์ทั้งหลายที่ได้กล่าวใช้คำพูด ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ของคุณเจนนี่แล้วก็ของพี่เอ๋ชนสวัสดิ์ ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมต้องขอมา แสดงความเสียใจในสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็ขอแสดงความขอโทษ แล้วก็สำนึกผิดและขอรับผิดนะครับในสิ่งที่ผมทำไป แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้น มันไม่ถูกต้องและไม่แฟร์กับทั้งสองคน
ค่ะ
ก็ต้องขอโทษในสิ่งที่พูดไปแล้วมัน ไม่สุภาพและอีกอย่างหนึ่งก็ ไร้การตรึกตรอง
อืมเห็นว่าเหมือนผลกระทบค่อนข้างเยอะพอสมควรหลังจากที่ไลน์หลุดออกไป
นะครับ ครับ ใช่ครับก็ผมก็รู้สึกเสียใจครับเพราะผลกระทบนี่ออกมาเป็นวงกว้างมาก ทั้ง ทางฝ่ายของคุณเจนนี่ พี่เอ๋ชนสวัสดิ์แล้วก็แฟนคลับต่างๆนะครับก็
อือฮึ
ไม่คิดว่าคำพูดคำเดียวของผมจะทำให้ทุกคนต้อง รู้สึกเจ็บใจหรือเสียใจขนาดนี้ผมก็ ต้อง กราบขอโทษ
กับไลน์ที่หลุดมามันเหมือนเป็นกลุ่มที่แบบว่าเป็นคนสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะเรามีถามไถ่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงปล่อยออกมาอะไรเงี้ยค่ะพี่
ครับ ก็คือเขาก็คง ก็เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนะฮะก็คือเขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะ
อือฮึ
ปล่อยออกมา ให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบก็คือเป็นการคุยกัน ในกลุ่มอะครับแต่เขาก็คงอยากให้เพื่อนเขาดูแต่บังเอิญเพื่อนเขาก็คงไม่ได้
แคปลงอีกทีหนึ่ง
ครับก็คง
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ได้หาตัวว่าใครเป็นใครเราก็ ถือซะว่าความผิดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผมคนเดียว
พอจะทราบไหมครับว่าเป็นใครที่ปล่อยภาพนั้นออกมา
อืม
ทราบครับแต่ว่า
ตามภาพเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับน้องเขาก็รู้สึกผิดที่สุดนะครับผมก็เห็นใจน้องเขา
คุยกับเขาแล้ว
คุยกับเขาครับคุยกันครับคุยกันตลอดครับ
แล้วส่วนของพี่ภูริพี่อาร์ตได้คุยกับพี่ภูริไหม
ก็คุยครับ
พี่ภูริว่ายังไงบ้าง
คุยครับ ก็เราสองคนก็เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ <coughs> รู้สึกว่า เดี๋ยวคุณภูริคง ออกมาพูดเองเพราะว่าตอนนี้ถ่าย ละครหรือถ่ายหนังอยู่ที่กาญจนบุรี
ถ่ายละคร
ค่ะพี่อาร์ตคะต้องเรียนถามว่ามันมีผลกับงานของเราไหมคะภาพลักษณ์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยหลังจากที่มันหลุดออก
กาญจนบุรี
อันนี้ก็คงต้องแน่นอนครับในการที่จะไปมองหน้าคนอื่นหรือคนอื่นมองเรากลับมาเนี่ยก็คงจะไม่ดีนัก
ค่ะ
แต่ในเมื่อเราทำผิดแล้วก็ ต้องยอมรับผิดกล้ามองตาเขาครับ
อืมอือฮึ
หลังจากที่ไลน์หลุดออกไปเราได้มีคุยกับพี่เจนนี่ไหมบ้างไหมคะเพราะว่า
พยายามติดต่อครับแต่ยังติดต่อไม่ได้
กับทางพี่เอ๋เองนะคะเพราะว่าเราก็เหมือนค่อนข้างจะรู้จัก
ครับก็มีการพยายามติดต่อไปครับ ก็อยากจะขอโทษ เป็นการส่วนตัว แต่ในวันนี้เมื่อยังขอโทษเป็นการส่วนตัวไม่ได้ ก็ขอโทษ ในส่วนที่เป็น Public ก่อน
อืมขอโทษทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเรา
ก็ควรจะขอโทษทุกฝ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผมเอง ครอบครัวคุณเจนนี่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณเจนนี่ หรือว่าพี่น้องคุณเจนนี่ ครอบครัวคุณ เอ๋ชนสวัสดิ์เองก็ตามแฟนคลับต่างๆ เองก็ตามได้ผลกระทบจากคำพูดของผมที่ ไม่ได้คัดกรอง
กลัวว่าจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเรากับทางพี่เอ๋แล้วก็พี่เจนนี่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้ก็คงมีแน่นอนแหละครับ ไม่มากก็น้อย
อืม
แต่ว่า ไม่หวังจะให้เขายกโทษให้ แต่หวังให้เขาว่าทราบว่าเรามาขอโทษอย่างจริงใจ
อืมพี่อ้อมเองค่ะพี่อ้อมก็รู้จักกับพี่เจนนี่มาทั้งสองฝ่ายเราช่วย
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยหรือว่า
ก็ตอนนี้เจนนี่คงเจอเรื่องเยอะแล้วนะคะก็เลยน้องก็เลยยังไม่ได้รับโทรศัพท์
คุยให้มากขึ้น อืม อืม
ใดๆเลยตอนนี้ค่ะก็เลยยังไม่ได้ขอโทษกันเป็นการส่วนตัว
อือฮึ อืม
แต่ก็อ้อมก็ได้มีการขอโทษแทนไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งวันนี้ที่เรามาเจอพี่ๆนักข่าวทุกคนนี่ก็เป็นความประสงค์ของพี่อาร์ตด้วยเพราะว่าพี่อาร์ตก็ รู้สึกว่าตัวเองได้กระทำการอันไม่สมควรแล้วก็มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมเลยที่ได้พูดกล่าวไปถึงทั้ง เจนนี่นะคะแล้วก็พี่เอแล้วก็ทำให้แฟนคลับของเจนนี่ที่รักเจนนี่ทุกๆคนรู้สึกไม่ดีด้วยนะคะ
อืม
ก็พี่อาร์ตก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ไหมอยากจะเชิญพี่ๆนักข่าวแล้วก็อยากจะ พูดกล่าวคำขอโทษหรือว่า กล่าวความรู้สึกที่ตัวเองทำแล้วก็รู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เห็นว่าทางพี่อาร์ตก็
กับพี่ๆนักข่าว
เห็นว่าทางพี่อาร์ตก็เครียดมากด้วย
ก็เครียดครับ รู้สึกว่ามันไม่สมควรจะออก มาจากปากตัวเองด้วย แต่ว่า meaning ที่ผมพูดไปไม่ได้มี intention ที่จะดูถูกหรือล่วงเกิน หรือว่าหมิ่นคุณเจนนี่ หรือว่าคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ใดๆก็ตามครับ ด้วยจริงใจครับ
อย่าง
กับบางคอมเมนต์เองที่มาโพสต์ว่าเราในไอจีครับมีแบบกล่าวถึงลูกเราด้วยเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ครับ ก็จริงๆก็อยากขอกราบขอร้องนะครับ คือว่าความผิดทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่ผม ผมไม่อยากให้ท่านทั้งหลายที่รู้สึกขุ่นข้องหมองใจอยู่ทำผิดเช่นเดียวกับผม ซึ่งเด็กไม่เกี่ยวภรรยาผมไม่เกี่ยว
อืม หลังจากนี้กลัวจะคนจะมองภาพลักษณ์เราลบไปไหมคะพี่อาร์ตเพราะว่าเราเหมือนกับว่า
ก็คงไม่เป็นไรครับผมก็ยอมรับผิดแล้วก็ถึงใครจะมองลบไงผมก็ยินดีครับ
อืม
ก็มองตาเขาได้ครับว่าผมก็ผิดจริง
อืม
อย่างนี้เวลาเราจะคุยอะไรกับใครเราต้องระวังตัวมากขึ้น
คงไม่ต้องระวังครับ ก็คือ เราก็คือต้องปรับที่ตัวเองก่อน ก็คือจะไม่เป็นคนที่ พูดอะไรไม่ดีอีกแล้ว
อืม
ครับ
กับคนที่ปล่อยภาพนี่เราตัดความสัมพันธ์เลยไหมคะหรือว่าแบบ
ไม่ตัดครับไม่ตัดครับ
เตือน
ก็คุยกันแบบผู้ชายผู้ชายคุยกันนะครับว่าเฮ้ย
อือฮึ
ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ผิดครั้งแรกไม่เป็นไรอย่าให้มีครั้งที่สอง
พี่อาร์ตเลิกคบกับคนที่ปล่อยภาพ
ไม่เลิกครับ
เขารู้สึกยังไงบ้างคะเขาแบบมีเสียใจ
เขารู้สึกเสียใจครับเขารู้สึกเสียใจมากทุกวันนี้เขายัง
เขาส่งต่อให้เพื่อนใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ครับ
แล้วเพื่อนก็ดันไปส่งต่ออีกใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นผมไม่ทราบผมไม่ถามต่อครับผมถามว่าเขาส่งแค่นั้นใช่ไหมแล้วเขาก็คือเขาบอกใช่แล้วก็คือผมก็คงเดาถูกอะครับว่า ความอยากรู้อยากเห็นไม่ว่าสำหรับผมเองผมก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันตามที่เห็นทางไลน์ใช่ไหมฮะก็มนุษย์นะฮะก็คือก็อยากรู้ก็ ต้องเข้าใจครับ
กลุ่มไลน์กลุ่มนี้ยุบไปเลยหรือเปล่าคะกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
ครับ ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แล้วทุกคนก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เขาก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนมาขอโทษ
ก็คือยัง
ของผู้เสียหายทุกท่าน ทุกท่านในนั้นด้วยเขารู้สึกเสียใจจริงๆครับไม่ใช่ว่าผมมาพูดเอง
จริงๆแล้วพี่
แล้วตอนนี้ยังติดต่อพี่เจนนี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังติดต่อไม่ได้
ก็เลยยังไม่ได้ขอโทษเป็นการส่วนตัว
ครับ
แต่จริงๆเหมือนกับที่อย่างเพื่อนพี่อาร์ต
อือฮึ
แล้วพวกกลุ่มนี้ก็ยังคบกันอยู่เพราะว่าก็ได้ถามพวกทั้งทุกๆคนในกลุ่มอะนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็ผิด
อืม อือฮึ
ที่ตัวของเราเนี่ยแหละค่ะก็คือตัวที่ตัวพี่อาร์ตที่
ใช่ครับ ครับ
อือฮึ
มีคำพูดที่ไม่สมควรออกไป คือใครจะแคปหรือไม่แคปแต่มันก็
อือฮึ
เกิดขึ้นจากตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
พี่อาร์ตเขาก็รู้สึกแบบนั้นมันก็เลย
ใช่ครับ
ถามว่ามันควรไหมก็ไม่ควรแต่ถามว่ามันเกิดที่ตัวเราไหมมันก็ผิดที่ตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาแคปออกไปมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรกับตัวพี่อาร์ตหรือครอบครัวเรา
อือฮึ
จริงๆแล้วในราย
อืม
เขาก็รู้สึกผิด
ละเอียดเรื่องของพี่เจนนี่ทั้งพี่อาร์ตพี่อ้อมเนี่ยรู้รายละเอียดอะไรบ้างไหมคะ
คือผมก็เหมือนคนทั่วไปครับแค่เสพข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ แต่พอตอนมีอะไรนั่นขึ้นมาก็เหมือนคนอยากรู้อยากเห็นเหมือนคนทั่วไปอะครับ <laughs> ก็อาจจะมีเผลอใจไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับก็ต้อง กราบขอโทษ อีกรอบหนึ่งด้วยความ จริงใจนะครับ
ด้วยข่าวที่หนักหน่วงตอนนี้มีอะไรอยากจะให้กำลังใจพี่เจนนี่อะไรแบบนี้
ผมอยากจะให้กำลังใจกับทุกๆฝ่ายนะครับคือผมไม่คือจริงๆก็ไม่ทราบว่าเรื่องไหนเรื่องเป็นอะไรเป็นยังไงก็ไม่อยากจะ ให้มันเป็นประเด็นนะครับขอให้ทุกฝ่าย ก็ลงเอยด้วย